หลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโลเจ้าอาวาสวัดศรีนวลธรรมวิมลเขตหนองแขมหรืออดีตเสือดำหนึ่งในสามเสือสุพรรณบุรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุค เจ็ดสิบ ปีก่อน
นะ
เล่าให้ทีมข่าว ทีเอ็นเอ็นยี่สิบสี่
ดังหน่อยนะ
ถึงจุดเริ่มต้นในการรวมตัวกันระหว่างเสือดำเสือใบและเสือมเหสวนหรือสวนเพลีวงศ์ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าที่ทั้งสามเสือรวมตัวกันเนื่องจากประสบกับปัญหาชีวิตในรูปแบบเดียวกัน
ถ้าแปดสิบบาทซื้อที่ดินได้หนึ่งร้อยไร่เศษ
คือครอบครัวถูกปล้นและไม่ได้รับการเหลียวแลจากทางราชการจึงรวมตัวกันล้างแค้นก่อนหักเหชีวิตเข้าสู่เส้นทางสายนี้
คล้ายๆกันทั้งสามคน หนึ่งถูกกุมเหงรังแก สอง ก็ถูกทางราชการ นะ ไม่ได้ช่วยเหลือดูแลต้องปกครองตัวเอง นะ สาม เราได้รับจากเสือกลุ่มอื่น ที่เข้ามาอยู่ในเขตสุพรรณบุรี แล้วมาปล้นฆ่าประชาชนกระทั่งพ่อแม่ของ เพื่อแม่มเหสวนพ่อตาย พ่อเสือดำเองก็พ่อแม่ก็ตาย
การจะออกปล้นแต่ละครั้งอดีตเสือดำบอกว่าทั้งสามเสือมีกฎระเบียบว่าต้องบอกผู้ที่จะถูกปล้นให้เตรียมตัวโดยไปติดป้ายประกาศล่วงหน้าที่หมู่บ้านก่อนจะเข้าไปปิดล้อมหมู่บ้านให้ชาวบ้านนำทรัพย์สินใส่กระสอบที่วางไว้รอบหมู่บ้านตั้งแต่
นะ จริงๆจะแต่งเติมไม่เป็นสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโดยจะไม่มีการยิงหรือฆ่าใครทรัพย์สินที่ได้จะบริจาคให้วัดโรงเรียนและเป็นทุนการศึกษาซื้อที่ดินให้คนยากจนซื้อไม้และสร้างบ้านให้คนยากจน
ถ้าคนประเภทนิยม นะ ทารุณคนจน สิบสองบาทสองตำลึงนี่หนึ่งปีค่ะ ถึงจะ ให้ถ่าย
ซื้อยาและอาหารให้ชาวบ้านและส่วนสุดท้ายจะเอาไว้ใช้ไถ่ถอนที่ดินของคนจนจากคนรวย
โฉนด ตลาดไม่ปล้น โรงสีไม่ปล้น นะร้านทองไม่ปล้นโรงเลื่อยไม่ปล้นปล้นในกลุ่มบ้านใหญ่ๆที่มีคนหลายๆร้อยหลังคาเรือน และไอ้จวนก็เอ่ยขึ้นมาเฮ้ยมึงจะปล้นนะมึงจะทำยังไง อ้าว เราแบบประกาศด้วย บอกเลยว่าอีกสิบวันเราจะมาปล้นหมู่บ้านนี้ ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมปืนเตรียมกระสุนปืนเอาไว้ นะ สิบโมงเช้าเราจะเดินทางมาปล้นตรงนี้ให้ได้ นะกลางวันกลางคืนไม่เคยปล้น
อดีตเสือดำยังบอกด้วยว่าทั้งสามเสือได้ถือน้ำสาบานจะเป็นเพื่อนตายกันตลอดไปซึ่งตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ออกปล้นก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะหรือขัดใจจวบจนทุกวันนี้เสือมเหสวนก็ยังไปมาหาสู่ที่วัดศรีนวลและไปร่วมงานปลุกเสกจนมีการเจ็บป่วยก็ได้มาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ซึ่งอดีตเสือดำยังย้ำว่าตลอดระยะเวลาที่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีจนทุกวันนี้อายุร่วมหนึ่งร้อยปี
หลังจากยิงเรียบร้อยจับมือได้กันแล้ว
หลวงพ่อทวีศักดิ์บอกด้วยว่าการออกปล้นจะแบ่งพื้นที่กันชัดเจนเสือมเหสวนจะออกปล้นในอำเภอเดิมบางนางบวช
ปืนอยู่นี่ ฝากวันที่สิบหกเดือนเมษายนทำบุญ
อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเสือใบจะออกปล้นในอำเภอดอนเจดีย์อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนตนเองจะออกปล้นในอำเภอเลาขวัญและกาญจนบุรีโดยแต่ละคนมีลูกน้องไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน
ร่วมกันมาเป็นเวลาทั้งหมดที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยสิบหกปี ไม่เคยขัดใจ ไม่เคยมีจะต้องลูกน้องลูกหาไปขัดอกขัดใจไม่มีเลยไม่มี
ตอนนั้นเราแบ่งลูกน้องชัดเจนใช่ไหมคะ
แบ่งชัดเจนเสือมเหสวนสามสิบหก เสือใบสามสิบสี่ หลวงพ่อมากตัวอยู่ไกลเขาห้าสิบสี่คน มากที่สุดแต่ลูกน้องคนไหนอยากจะเลิก จัดสร้างบ้านให้
อืมอยากจะเลิกคือเลิกได้
ที่ที่ปลูกบ้านให้เนี่ยนะ ไม่ใช่เป็นร้อยหลังคาเรือนนะกว่าแยะชนะ แล้วก็ ให้วัวคู่ควายคู่ไถคู่องค์น้ำคู่หม้อข้าวหม้อแกงเจ็ดหาปืนลูกซองยาก็บอกเอาเฝ้าเฝ้าบ้านและเลิกจากเป็นเสียหาทุนให้
หลวงพ่อทวีศักดิ์ชี้ให้ดูภาพถ่ายของตนเองที่ขุนพันธลักษณ์ราชเดชที่เป็นคนถ่ายภาพให้หลังจากการดวลปืนและเจรจาให้เลิกปล้นเพราะตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมามีการยิงและการปะทะกันแต่ก็ไม่สามารถมีใครทำอะไรกันได้เพราะต่างมีวิชาอาคมจนต้องมีการเจรจาและแยกย้ายกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
ระวังหน่อยนะ
ส่วนหลวงพ่อทวีศักดิ์เลือกจะเดินในเส้นทางธรรมะจวบจนทุกวันนี้ แม้วันนี้เสือมเหสวนผู้เป็นหนึ่งในตำนานสามเสือสุพรรณบุรีจะจากไปแต่ไม่ได้หมายความว่าจอมโจรโรบินฮูดเมืองไทยจะตายไปจากใจคนยากคนจน ยุรพงษ์อยู่สุขถ่ายภาพสมเกียรติ นุ่มหัน ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน